สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่กับช่อง My Son นะครับ วันนี้ช่อง My Son จะพาไปบ้านตา EP สองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยครับว่าไปบ้านตาครั้งนี้จะไปทำอะไรครับ ไปดูกันเลย
เดินทาง
กันแล้วนะครับ เอ๊ะเราจะไปคันนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ คันนี้ไปไม่ได้ น้ำมันแพง เราต้องไปคันนู้นแทนนะครับ
ตัดผมเสร็จแล้วค่ะ ใช่ไหมพี่ซัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านตากันต่อกันเล
ใช่
ย
จะได้ถ่ายคลิปหล่อๆฮ่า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 
ครับ
บาย
เราจะต้องไปนะครับไม่ได้ไปเลี้ยวไปทางนู้นนะเราจะตรงไป
ดูกระปัง
ใช่ครับทางนู้นกลับบ้าน
ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าเมืองทองธานี
ใช่ครับ โอ้โหรถเยอะมากครับ
ไม่เยอะครับรถติด
ใช่ครับรถติดตรงนี้ติดยังตรงนี้จะติด
อีกประมาณสองชั่วโมงเราได้
โอ้ my god
ใช่ก่อนนี่ครับนี่ครับเรียงแถบเลี้ยวมาตรงนี้ครับนี่ครับเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีป้ายก็จะมีป้ายแต่ไม่มีป้ายอะไรเลยครับ
มีไฟมีไฟ
มีที่ติดป้ายครับแต่ไม่มีป้าย
แค่ว่าพี่เอียงมากเลยครับ
เออ
<laughs> คนดูน่าจะมึนหัวแน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อดทนหน่อยครับ
เออ ใช่ถนนไม่ดีครับ
จะ
ถนน
จะดูช่องซันซันต้องอดทนครับ
ถนนไม่ดีหรือตากล้องเบี้ยว
อันนี้ ถือดีแล้วครับ เอาหน่อยมันคู่ขาครับ
อืม
อ่ะลอดใต้สะพานแล้วครับ มีรถคันนู้นแซงไปแล้วครับ
รถเขาแรงครับ
ตาไม่ซิ่งอ่ะ
ตาไม่ซิ่งครับคุณป้าขับแค่แปดสิบครับ
นี่ไหนเจ็ดสิบ
โอ้ยตากล้องเริ่มเมื่อยแขนแล้ว เออ
วงเวียนเข้ามาในเมืองทองแล้วก็วงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาค่ะ
จะเจออะไรเนี่ย ลาคาซ่า อันนี้เปิดใหม่ เมื่อเมื่อเมื่อหลายสิบปีตรงนี้คือที่โล่งๆไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีปั๊มปตท
มีฟูจิด้วย
ฝั่งขวา โอ้โห มีของกินเพียบเดี๋ยวนี้บ้านตาเจริญค่ะ สมัยก่อนคือทุ่งนาโล่งๆ ไม่มีอะไรเลย ตรงไปก็จะเจอบ้านยาย แต่เราไม่ไปบ้านยายเราจะไปหาตา
เราไปกินข้าวผัดปูเมืองทอง
อยู่ข้าวผัดปูเมืองทองเลี้ยวซ้าย เอ๊ะบ้านตาอยู่ไหนเนาะซ้ายก็มีแต่ป่า ขวาก็มีตึก เราจะไปทางไหนดี
เลี้ยวซ้ายดีกว่านะครับ
โอ้โอ้เราเข้าป่าเหรอคะ
ทางนี้นะครับ
ได้ครับ
โอ้ยป่า ป๊าป๊าจะเอาแม่กับลูกมาทิ้งป่าปะเนี่ย
โอ้ย กล้องหลุดเลยกล้องหลุดเลย
โอ้
ตกใจเลย
อะไรกลัวถูกทิ้งป่าจนกล้องหลุดเลยเหรอพี่
นี่คือโรงกบ
ถึงแล้วครับ ถึงบ้านตาแล้วครับ งั้นเดี๋ยวขอเตรียม
โอ้มีที่ว่างด้วย
เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่
เนื้อใหม่ครับ วันนี้ก็คือมาดูกบนะครับ นะครับ ดูสิครับกบเยอะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยครับ
พี่ซันจะเข้าบอกกบไหม
ไม่ครับ
อันนี้กบใหญ่ปนกบเล็ก
ครับ
เดี๋ยวซันจะโชว์เป่ากบนะครับ
อบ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 คนเลี้ยงนี่ คนเลี้ยงกบ
เป่ากบดิพี่ฮู้ฮู้ฮู้
ไม่ครับ
เนี่ยเป่ากบฮู้ฮู้แล้วก็กบก็จะสลบ โอ้โหกบบอกใครเอาขยะมาขว้างใส่
ตาถ่ายน้ำแล้วกำลังกำลังเติมน้ำอยู่
ได้ครับ
พี่ซันเลยอดมาล้างบ่อกบเลย ตอนแรกว่ากะจะมาล้างบ่อกบ ลืมบอกตา อดทำงานเลย
อืม
เดี๋ยวไปดูกระชังกบเล็กเนาะ
อืมครับ
อ่ะ
นี่ครับสำหรับนี่คือกระชังกบเล็กครับแต่กบเล็กจะดูเหมือนใหญ่มากกว่านะครับ
นี่ บ๊ายบายกบเฮ้ย เมื่อกี้กบจะกระโดดมางับมือมาด้วย
ปั๊ดเอาที่ตักกบมาตักให้พี่ซันดูดิ
ไม่จับกบ
อืม
จะมีกระชังเล็ก
อืม อืม
กับกระชังใหญ่นะคะ เอาพี่ซันจะตักกบให้ดู
เดี๋ยวจับกบให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆกบเข้ามาเลย
โอ้โหตัวเดียวก็พอแล้ว
นี่ครับนี่ นี่กบครับ
อืมเดี๋ยว
แม่มาถ่ายใกล้ๆดิ
ถือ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 นิ่งๆนะคะ พ่อมาถ่ายอะแม่ไม่เอาอะอันนี้
ใกล้หลุดแล้วใกล้หลุดแล้ว
อ่ะถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยนะครับกบ
ใช่ครับ
กบตัวน้อยตัวนิด
เดี๋ยวผมขอเอาไปปล่อยก่อนนะครับ
ทำไมถึงรีบปล่อยอะครับพี่
ดูสิครับ มันบอกตาข่ายบอกว่าจะน้ำหนักเริ่มมันจะไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อ
มันหนักเลย
อ๋อโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ่ะปล่อยได้ปล่อยลงบ่อได้
บ่อนี้หรือบ่อนู้นครับ
บ่อนี้สิคะ
อืม
อีกบ่อที่ผมพูดถึงก็คือบ่อที่จับปลาคลิปที่แล้วอะครับ
อืม สบายใจเรียบร้อย ลาก่อยเจ้าเด็กเจ้าเด็กอย่ามาจับเราอีกนะโอ้ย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 
โอ้ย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 
เฮ้ยกบทำอะไรเนี่ยกบทำอะไรกบตัวนี้เขากินอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะ ตกอะไรอ่ะ ทำไรอ่ะนายจะไปไหนอ้าติดฟันกบ
เอ้าฟันกบนี่
โอ้ยนายอย่านำเราเลยเรากลัวแล้วอย่ารังแกเราเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปหาโดนไฟใหญ่แล้ว
อืม โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอาหารอาหารอโนชะเราจะกินอาหารโอ้ย อาหารอาหารของเรา อาหารเราอาหารนายให้อาหารเราเหรอ
สองคนนี้สนุกสนานกันเกินไปแล้วนะครับ
อาหารอาหารอย่าใส่แม่นะไม่เอาแม่กลัว ไม่เอานะไม่เอา
นี่
อาหาร
นี่พี่จะแกล้งกบหรือพี่จะเลี้ยงกบ
ไม่เอาแม่ไม่รักนะ แม่ไม่รักกบนะ แม่ไม่รัก
อืม
จับกบครับ
เรียบร้อยอ่ะโอเค
สำหรับวันนี้ช่องใบเฟิร์นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ เราไปดูน้องกบกันต่อ
ใช่ครับ อันนี้โตนะครับ
อันนี้กบโตบอกกบโตอยู่เป็นจุดๆเลยอ่ะกองนู้นเยอะมากเลยนุ่น
ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ
อยู่บ้านกบใช่ไหม
ใช่ครับข้างนอกก็คือ
นินจานาลูกบ
เราชื่อกบเหลาเออไม่ใช่ช่อง
เฮ้ยกบหลามก็ได้นี่นะอย่างนี้กบหลามได้ปะ
กบหนาม
<laughs>